รีวิวเครื่องเล่น cd นะฮะ เครื่องเล่น cd ใช้ภายในบ้านนะฮะ ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับ ไฟบ้านเรานะฮะ ตรงไฟบ้านเราได้เลย ตัวหนังสือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะเป็นเครื่องญี่ปุ่น แต่ว่า เสียบไฟบ้านเราได้เลยมีสายไฟแถมให้นะครับ สินค้าพร้อมใช้นะฮะ cd อ่านเร็วปกติ มี Line in นะฮะ Line in หูฟัง Line in ใช้ได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวทดสอบ Line in นะฮะ จากเครื่องนี้นะครับ
อีกาปีกอีกาปากเหล็ก เป็นโยม ลงนรกเนี่ยหนึ่งไฟนรกกำลังร้อนนะสองมีต้นงิ้ว
Line in นะฮะ แล้วก็วิทยุนะฮะ วิทยุถึงคลื่น108บ้านเรานะครับ เครื่องนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ CD อ่านเฉพาะ Audio นะฮะ FM Studio นะฮะวิทยุ ไฟสตูดิโอติดปกตินะครับ
อาปัญญาทำให้
เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะฮะสภาพสวยนะครับ
สายตาฝ้าฟางอะไรเนี่ยผมก็ด้วย
เดี๋ยวทดสอบ CD นะฮะ CD นี้ผมได้ใส่แผ่นไปแล้วนะครับ ใส่แผ่นเป็นแนวตั้งนะครับ CD นี่อ่านเฉพาะ Audio นะฮะ อ่านเร็วนะครับเครื่องนี้ จอ LCD ติดปกตินะครับ โปรแกรมอะไรรันได้หมดนะฮะ return อะไรรันได้หมดฮะ โปรแกรมตั้งได้หมด เป็นระบบสเตอริโอฮะ แยกซ้ายขวาได้ ตัวนี้ห้อยผนังได้นะครับ เจาะรูห้อยผนังได้เลย มีสายไฟแถมให้ โอเคนะครับ เครื่องนี้อ่านทุกแผ่นนะ สภาพสวยครับ ขอบคุณครับ